สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อยจะมาขอบคุณทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง หมื่น subscribe แรกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามอ้อยมาโดยตลอดนะคะ อ้อยได้อ่านนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เรายินดีเอามาปรับปรุงแก้ไขให้ถูกใจทุกๆคนนะคะสำหรับ หมื่น subscribe แรกนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นค่ะ ให้ลูกค้าเลยค่ะ แทนคำขอบคุณนะคะ ฟรีค่ะในส่วนของตัวค่าดำเนินการทางทะเบียนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรก หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาก็ได้ค่ะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยังฟรีประกันภัยด้วยค่ะ มีแต่ได้กับได้นะคะ เราให้อย่างเดียวค่ะ วันนี้อ้อยตั้งใจมาแจกทุกๆคนเลยนะคะ ลูกค้าที่หารถอยู่นะคะ ถ้าบางคันอ้อยยังไม่ได้ทำคลิปหรือสนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าอ้อยมีอ้อยจะรีบส่งคลิปส่งรูปให้ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ทางร้านเราก็ยังมีบริการให้เหมือนเดิมค่ะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการเช่นเดิมค่ะ บริการถึงที่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการนะคะ ต้องณัฎฐาออโต้เท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ